ในโลกที่ยุคข้อมูลข่าวสารไหลบ่ามาตลอดเวลา บางทีเราไม่รู้นะครับว่าข่าวไหนจริง ข่าวไหนไม่จริง แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเวลาจะตรวจสอบ ว่าข่าวไหนจริงหรือไม่จริงเขาจะถามกันว่า ข่าวนี้ออกวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ของกรมประชาสัมพันธ์หรือยัง ถ้าออกแล้วก็มั่นใจได้ว่าเป็นข่าวจริง อันนี้คือมาตรฐานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และมาตรฐานของกรมประชาสัมพันธ์ ที่อยู่ยั่งยืนยงควบคู่กับกิจการวิทยุกระจายเสียงของประเทศไทยมา 92 ปีแล้วครับ และก็เป็นความภาคภูมิใจของผมสุภาพคลี่ขจาย ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ การจัดรายการ ในสถานีวิทยุที่เป็นเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ครับ
สวัสดีครับผมสำราญรอดเพชรนะครับผู้ดำเนินรายการรู้ทันข่าว 92.5 นะครับ เนื่องในวันวิทยุกระจายเสียงไทยก็ต้องขอน้อมรำลึกนะครับถึงพระกรุณาธิคุณของ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยากร กรมพระยา กำแพงเพชรอัครโยธินนะครับ ซึ่งก็เป็นพระบิดาของ กิจการกระจายเสียงไทยนะครับ ก็น้อมรำลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนี้ด้วยนะครับ ผมโดยส่วนตัวก็ อยู่ในวงการสื่อมวลชนมาตั้งแต่ปี 2521 40 กว่าปีแล้วนะครับ ไปทำอย่างอื่นบ้างก็เพียงประเดี๋ยวประดาวนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในวงการนี้มา เริ่มแรกก็ทำหนังสือพิมพ์นะครับต่อมาปี 2538 39 เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่วงการวิทยุ จัดรายการโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ใน 4-5 ปีต่อมาก็ไปทำวิทยุโทรทัศน์ด้วย ก็เรียกว่าทำมาแล้วทั้ง3สื่อนะครับ แต่ว่าชอบนี่คือชอบหนังสือพิมพ์กับชอบวิทยุนะครับผมคิดว่า มันมีมนต์ขลังมันมีเสน่ห์แล้วก็ มีความเป็นเบื้องหลังชอบอยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็ในยุคปัจจุบันนี้นี่หลายท่านก็เกรงว่าในยุคของเทคโนโลยี disruption นี่ นะสื่อแบบวิทยุ อาจจะอยู่ลำบาก หนังสือพิมพ์นั้นก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะแล้วนะครับ แต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ ทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุและก็โทรทัศน์เนี่ยนะก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นยุคของการหลอมรวมสื่อ ต้องมาอยู่ด้วยกันนะฮะอยู่ด้วยกัน แล้วก็จะต้องไปด้วยกัน แน่นอนแล้วครับต้องมีการเปลี่ยนแปลง ยุคนี้คือยุคของดิจิตอลแพลตฟอร์ม เราก็ต้องรับมือให้ทันและต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ เพื่อนสื่อมวลชนเพื่อนร่วมวิชาชีพ น่าจะเห็นพ้องต้องกันก็คือว่าสิ่งที่จะค้ำยันให้เราอยู่ได้ อย่างดียิ่งก็คือความรู้ความสามารถหรือความเป็นมืออาชีพนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะรูปแบบจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแค่ไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่เรียกว่าคอนเทนต์หรือตัวเนื้อหานี่ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะชี้ขาดให้ ผลิตภัณฑ์สื่อหรือว่า เนื้อหาของรายการต่างๆนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้นะครับ ดังนั้นนี่ก็ต้องรักษาความเป็นมืออาชีพมืออาชีพในที่นี้ในความหมายผมนี่อาจจะผิดจะถูกก็ได้นะครับ หมายถึงความลึกซึ้งความเข้าใจ ในเรื่องราวที่เราดำเนินการหรือเราทำหน้าที่นั้นๆ ถ้าเป็นผู้ดำเนินรายการก็มีความลึกซึ้งถึงในเชิงของเนื้อหามีความเข้าใจ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีความศรัทธามีความรักในอาชีพด้วย ก็ผมเชื่อว่า จะไปได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่จะได้ร่วมกันเดินหน้าฟันฝ่าต่อไปนะครับ แล้วก็ใช้สื่อการกระจายเสียงให้เป็นประโยชน์ รังสรรค์จรรโลงสร้างสรรค์สังคมไทยไปด้วยกัน ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยมีอายุครบ 92 ปี ซึ่งถ้าเทียบเป็นตัวบุคคลแล้วก็ ถือว่าเป็นวัยที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มีความอาวุโส ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากนะครับ แต่กรมประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ซึ่ง ถือได้ว่าเป็น แม่แบบเป็นแม่บทเป็นต้นฉบับของวิทยุกระจายเสียงในประเทศไทยเนี่ย ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เพิ่งจะเข้าสู่วัยที่เริ่มต้นจากการพัฒนาจากนี้ต่อไป ส่วนจะอีกเมื่อไหร่จะกี่ร้อยปีอะไรยังไงเป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้ วิวัฒนาการที่เราเห็นอย่างหนึ่งของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ผ่านทางบุคลากรที่ มีโอกาสได้เข้ามาทำงานตรงนี้ พี่ๆหลายคนที่ออกไปจากที่นี่นะครับเกษียณไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยทุกคนล้วนแต่เป็นตำนานทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าที่นี่แหละครับคือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของบุคคลในวงการสื่อสารมวลชนที่เป็นตำนานของวิทยุอย่างแท้จริงนะครับ ก็ ถ้าเป็นบุคคลก็ขออวยพรให้มีความสุข แล้วก็เจริญเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับแต่เนื่องจากเป็นองค์กรขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นก็ขอให้องค์กรนี้อยู่ยั่งยืนแล้วก็เคียงคู่กับสังคมไทยเราตลอดไปนะครับ
ค่ะบุรดมจิตดอนนะคะในโอกาสที่วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะจะมีอายุครบ 92 ปีในปีนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอายุที่ยืนยาวเลยทีเดียวนะคะ และมันก็ย่อมบ่งบอกได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะ ถึงความมั่นคงที่อยู่คู่กันกับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง และก็ยาวนาน แล้วก็คงจะต่อเนื่องไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ก็ขอให้วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแห่งนี้นะคะ ได้เป็นสถานีวิทยุที่สร้างความสุขและก็ความรู้ให้กับคุณผู้ฟังและก็ประชาชนทุกคนละค่ะ ตามความขวัญที่ว่าวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขค่ะ